ไอ้บ่พอเข้าดอก เบอร์บอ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 บเบิด แต่มีดตกลงไฟโตเพิ่นลงไปงุ้มไปละ ปลาตอดเพิ่น หน้ามันจะตีงุ้มมันไป งุ้มมีดนี่ข่อยเนี่ยมันลงไปไหนปลามันก็กัดตัวมัน
โอ้โห บ่เปิดไฟพี่น้อง แพ่ว่าเฮ็ดหยังกิน ต้มแล้วบ่ ต้มน้ำปลาร้า เฮ็ดแจ่วพริกผง ปลาดุกปลาดุก ต้มน้ำปลาร้าปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับผมตาหน่อยข้าหดสวนอยู่ หุงข้าวกินกับแจ่วพริกผง เอา คือมานอนแก่พี่บัดนี้ แน่ นอนแล้วเหรอ คือจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ต้มน้ำปลาร้าแล้วเลย
จ้า
เออ หุงข้าว
หุงแล้ว
จ้าจ้าหุงข้าวเฮ็ดแจ่วพริกผง
หุงแล้ว
ซ้ำนั่นล่ะกินสองคนคนละตัว นี่กินข้าวแล้วบ่แม่
กินแล้ว
โอ้ทุจ้าเออโอเค โอเคลูกโอเคเก่งมาก
เดี๋ยวถ้าหิวอีกไปเที่ยวคอนี่
ฮะ
ถ้าหิวอีกเที่ยวข้าวเจ้ากับอัน
เออน้ำปลาร้า
กิน
เดี๋ยวกินข้าวกับแม่อีกนะเดี๋ยวปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุง เดี๋ยวมดเข้าอ่ะเอ้ยเดี๋ยวแมลงเข้ายุงเข้าปิดประตูไว้นะเปิดพัดลมนะ อย่าไปจับพัดลมนะ
มามา
มามามาหาแม่ เปิดปิดประตูห้องด้วย ต้องปิดประตูห้องพร้อม ปิดไปห้องแต่งตัวมีเจ้าของเล่นนี่ ตู้ เสียผ้าพวกท่านง่ายมากพี่น้อง แค่ว่ากับเด่นกับลูกว่าล็อกหน้าบ้านหรอบ่ตะหน่อยหดน้ำต้นไม้เมื่อกี้ เอาบ่ท่านล็อกเดี๋ยวตะหน่อยล็อก
บ่ไปเอาน้ำแข็งอยู่
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวเปิดไฟ หน้าบ้านไว้ เปิดไฟดวงเดียวเดี๋ยวผ่าม่านมืออื่นบอกแม่
วันศุกร์
มืออื่นน่ะวันศุกร์
คือวันพฤหัส
อ๋อมืออื่นวันพฤหัส เออตัวหน่อยก็ค่ายากเวียกยากงานมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินกับแพรว่าเลยแพรว่าจะได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้ อ่ะ
ทำไมไปขอ ไป
ขอไฟ
ลงไปเฮ็ดทะเบียนบ้าน
ไฟกับบุละโอ้ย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 เดินมาหาพ่อแล้วเก่งจังเลย เดินเข้าห้องเหรอ ตอนค่ำ อ่ะเดี๋ยวตาหน่อย ไปพาไปเบิ่งระบบน้ำว่าตอนนี้ตาหน่อยได้ใส่น้ำอีหยังเนี่ย ลางคนสงสัยว่าเอ้าตาหน่อยเอาน้ำมาได้ใส่มาใส่ว่าซั่นขูด สูบไว้ล้างถ้วยล้างจาน ขูด สี่ถังเลย สี่ถัง ล้างจานก็บ่หมดครับผม สูบเต็มหมดสุดถัง นี่ น้ำเต็ม เห็นปะ ใสแจ๋ว ใสแจ๋วครับผม เอา ใสแจ๋วเต็มสามารถอาบ สองคน หมด แต่แค่ว่าอาบถังใหญ่นี่กับถังคนเดียวแล้วตัวหน่อยอาบถังหน่อย ส่วนนี่นี่อาบถังนี่ นี่อาบไปแล้ว อันนี้ไปชำระล้างจานล้างหยังพี่น้อง เต็ม สี่ถัง โอ้ย เต็ม เต็มหมดสุดถัง ระบบ น้ำออกจากของน้ำเฮาก็ปล่อยน้ำลงให้หน้าเฮาเลย บ่รบกวนคนอื่นครับผม กะเฮ็ดให้เขางามอีกถ้าฝนบ่ตกเฮาก็ อาบน้ำเฮาก็ลง ใส่ปลาเขาเฮา ธรรมชาติธรรมชาติ เขาก็เริ่มตายหมดแล้ว <laughs> เริ่มตายมั่ง ฝนบ่ตกเลย ป้าป่า บ่แม่นป้าป่าต้องเอิ้นว่า บาดาลเนาะ ใส่ไดดูดใส่ไดสูบเอาครับผม นี่ ไดอยู่พูน ระบบน้ำ ใส่ได ไฟฟ้าครับผม หลายคนถามมา ว่าตัวไหนใส่น้ำมาจะใส่ เลี้ยงฮอดกบพร้อมเดียวบ่ได้ธรรมดา พูน มันนอนแล้วมั้ง เดี๋ยวพาไปมึงเดี๋ยวพาไปมึงน้ำใสขนาดไหน น้ำใสมาก ลุงใดเราสูบน้ำใส่เขา แล้วก็ต้องมาสูบใส่นี่อีก เอาไว้ให้ควายนอนครับ มัน ได้ปลาประมาณ10 โลมัน นี่ระบบน้ำ เดี๋ยวให้มึง เดี๋ยวตั้งก่อน น้ำใสอีหลีบ่ได้ขี้ตั๋ว น้ำใสอีหลี เอา เดี๋ยวตั้งหม่องนี้ก่อน เอา หล่นลงไปใส่ละ แนวตั้งข่อย นี่ ระบบน้ำ มีพริกผงอยู่ อยู่เฮียน ข้าวคั่วก็มี อู้ย ระบบน้ำ น้ำใสอีหลีพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาแต่ก่อนเขาเจ้าก็กินน้ำ เขาเจ้าก็กินได้เด้ แต่ว่าซุมื้อมันก็เนาะ คือว่าล่ะ เขาเจ้าก็บ่ค่อยนิยมกินคือจั่งสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนกินน้ำสร้างน้ำนั่นเนาะ เนี่ย ใสมาก อาบน้ำแปรงฟันได้สบายเลยครับผม ระบบน้ำ เห็นปะ หลายคนสงสัย เดี๋ยวถ่ายให้มึง เจ้าหน่อยกระสูบนี่แหละ เขาไปใส่ในห้องน้ำ แล้วก็ไว้ชำระล้างสิ่งของต่างๆ ไว้ซักผงซักผ้า น้ำใสก็อยู่ในบ้านพุ้นครับผม รอมีแท็งก์มีหยังก่อน จั่งสิเปิดก๊อกใช้ได้เนาะ ตอนนี้ก็สูบใช้ไปก่อน สวยงามมาก ไกล โอเคครับผม ไปก่อนพี่น้อง กับบรรยากาศตอนแลงๆ ไปก่อน สวัสดีครับ ไปใส่แล้วมาเฮ็ดห้องน้ำซอยลุงใด